บัดนี้เป็นครั้งที่50ตรงกับวันที่29ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายสรุตธรรมกรขอบพระคุวาจาสยญญาพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธบุชาธรรมบุตรธรรมกุศลและเป็นนัยจายบูชาแด่องค์พระคำว่าปฏิเทละเจ้าองค์พระสมเดชลุนปุโรหิตเดชปุโรหิตาตลอดทั้งครูบาอาจารย์เป็น ผู้เป็นเจ้าของิชาจริยามนี้ขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายบวชจงมาอลงมรณะในการสวดสัญญายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตายคกขบาจารย์และเทวดาทั้งหลายโาาปรดจงบรรลายจิตข้าพเจ้าเป็นธรรมนอันควรแก่การสวดสัญญายมนต์ต่อไปหนึ่งวสุชนุมเทวดาธรรมตาตากาวันสุอัตตะราขันตุเทวดาสัตถมังมุนิราชาาสัตสนันตุสข,ขาม,มกุกทงังสักเคกาเมจรูปเปคิริสิขาาจเจจรเตจัตติเคมิมานีจิเปเจจรเตจัคามิตรลวนนะขะหันี เคหะอุทุมิเคเตปุมมาจยันตุเทวะชลธาลาวิสเมยะฆาคันพานาคาตินันตาสเกยังมุณิลาวจะนังสาธบโหมสุนันตุธรรมสวรรคารอะอะอะยัมพะทันตาธรรมสวรรคารออะยัมพะทันตาธรรมสวรรคารออะยัมพะทันตาสองบริสุทมิ์มรรคสัจจคฐานนโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะโตระโตสัมมาสัมพุทธะ สามบทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสันังยังพุทโธเมสันังวรังเอเตนะสัจจะชนะสวที่มีหุวตปทานัตถิเมสันังยังธรรมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจจะวชนะสวที่มหุวตรัปทานัตถิเมสันังยังสังโฆเมสันังวรังเอเตนะสัจจะเชนะสวที่มหุวตรัปทานสี่บทสวดมหาการโกนาโถติอธิกาคถามหาการโกนาโถอัฏฐา ยะสภะปานิหนังปุเรตวาปรมีสภะปัตโตสโพนิมุตตมังเอเตนะสัจจัอเชนะมาหัตัวสภุปัตวามหากาลิโกนาโถหิตายะสภะปานิหนังปุเรตวาปรมีสภะปัตโตสโพนิมุตตมังเอเตนะสัจจัอเชนะมาหัตัวสภุปัตวามหากาลิโกนาโถสุขายะสภะปานิหนังปุเรตวาปรมีสภะปัตโตสโพนิมุตตมังเอเตนะสัจจัอเชนะมาหัตัวสภุปัตวาสี่วสุมาสมัยสูตร เอว ok ัมเมสุตังเอกังสัมยมภควาสเกสุวิหาละติกปิระวะโุสมิงมะหาวเนมหาตาคคสังเขนาสสัตถิจตาเมติเหปิโคสติเหิสเปเหวะอรหันเติเหตัสหิจะโรากะทัตวิเทวตาเยวิเยนัสสันนิปติตาโหติภควันตังทัตนายาปกตังกจัตอาตถโคจตุนังสุธวาสกายิกานังเทวนังเอตระหุสิอยังโขภควาสเกสุวิหาละติกปิระวะโุสมิงมหาวเนมหาตาคคสังเขนาสสัตถิจตาเมติเห ภิกขุสตีหิตจะเป็นเหวะอารังตีหิตาสาหิตะโรกะทาตุยเทวตาเยวีนเยนัสนิมิตาโหนติภะควันตังทศนายาบกูสังกัจยันุนนาไมยมปิเยนะภะควาเตนุปัสังกมยามะอุปสังกมิตวาภะควโตสัจเกปจิกถาปัสสยยมัตติระโคตาเทวตาสยสทะปินนามะพระวะปิโสสมิตังวะพะหังปัสสลยะปัสสิตังวะพะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลีหิตาภะควโตปุระโตปุระหังโส อรหุตตาเทวตาพระควันต e so ังอภิวัติตวะเอกะมันตังอรสุเอกะมันตังทิสโขเอกาเทวตาพระโตภะควะโตเถริกอิมังคตังอาปัสสีมหาสัมมาโยปปวันลัสนเทวกายาสมาคตาอาคตะมหอิมังธรรมะสัมมยังทกิตายะวะอปราจิตตสังคติอรหุอัปราเทวตาพระโตสเกมังคตังอาปัสสีตนะลัภิกโวสามาถังโสจิตตโนจิตตังอัตโนอุทุกขาคังโุสันติวะเนตานิขะเหตวะอินทริยัญญิลักขติปุตติตติ อาตะโขอปาราเทวตาภะควโตสเกมังคังอาปสีเจตวะคีลังเจตวะปาลีขังอินทะคีลังโอหัจจะมะเมสาเตจัลันติตุทามิมะลาตะกุมาตาตุทันตาตุสุนักติอะตะโขตาอะตะโขอปาราเทวตาพระควาโตสเกอมังคังอาปสีเอกิพุตังสละังคาตาเซนะเตขมิทันติอายะโปเมงปะหายะาโมสังเตหังเทวะแกยังบริวเรตันติติอะระโขภะคะวะปะกุอามันเตสิเยปิเยนะภิกขเวทัสทัสโสโรกะธาตุสุเทวตา สันนิพพิตารณ์โหติอุตตฆาตังศาสนาญาคูสังกัจจายปิเตปิกเวอเหตสงฆ์อติตมะทานังอัถันโตสมารถุตาเตสัมปีพระควันตานังเอตตะปรมายวเทวตาสุนพิจารณ์หิสงสยศปิม่หังเอจหิเยปิเตปิกเวภวิสันติอานาคาตามะทานังอัถันโตสมารถุตาเตสัมปีพระควันตานังเอตตะปรมายวเทวตาสุนพิจารณ์ภวิสันติสยลปิม่หัง เอกาลัยอจิคิสมิปิกขวีเทวกาญจนานามานิิตายิสมิภิกขวีเทวกาญจนาณามานิเทติสมิภิกขวีเทวกาญจนาณามานิตังสุนัสสัสุกาังมนาสิกาลุสสาภาสีสามีติเอวัมพันเตติโคเตปิคูพะโตปจตุสมควาเอตัสะโวจัสิโลกะมโนกัสสามิยัทธปุมานตัสติตาเยสิตาคิริขภะลังปะหิตตตาสัมภิจิตติภูตุสีาวัสสินาโลมังสาวิสัมปุโนโอทาตมาราสาสุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลาพิญโยปัจจตเตยตวะวเนเอกปิรัตเวตาโตมเยสัทธาสาวกเทศสเนร์เตเทวกยาพิตาเตวิชาทปิกโบเตจะอาตปรมรงตุตวะบรุษาสานังเตสัมปตุโลหุญาณังอมรุสานาทสนังอภิเกสตังมรคุงศาสาณัทสัตตลิงสตังเกสศาสนังอมนุสานะมัสสงอภิเกสตะอภิเกนันตังมรคุงที่สาสปาพุตดาหุงตัจจตะปังปิญญายะ <not S 2> to to วักกิตาวันะจักุมมาตะโตอมันตยิสัตถาสาวเกศเนีระเตเทวกยากิตาเตวชาทรถิโกโยเยวหังกิตยยสัมิกระหินุปปะโสสัตตาสหัสสาวะยขับปุมะกปิละทวาอิทิมโตติมโตวันะโตสินโนมุธรรมนาป็นกุมกุณังธรรมติงกุณังจะสหัสสาวะเหมเมาเะยขับนันละไวโนอิทิมโตติมโตวันะมันโตยะสสินโนมุธรรมนาป็นกุมกุณังธรรมติงกุณัง สตาคีลาติสหัสสายเจขันนาตวัยโนที่มันโตติมโตวันละวันโตยัสสินโมธรรมนาภิกรรมุภิกังสมบทิงนั่งอิเจเจโสพัสสหัสสายเจขันนาตวัยโนที่มันโตติมโตวันละวันโตยัสสินโมธรรมนาภิกรรมุภิกังสมบทิงนั่งเวสามิตาปัจจัสตาเจขันนาตวัยโนที่มันโตติมโตวันละวันโตยัสสินโมธรรมนาภิกรรมุภิกังสมบทิงนั่งกุมพิโรราชคัหิโกกุมพิโรราชคัหิโกเวปุรษัสนิเวสนังปิญโยนังสะ ตาสาสังยขันนาไปยึดปัสสติกุมิโรราชัยโกสุพคาสิมติงวะนังปูริมันจะตทิสังราชธาตุรัตโทปัสสติกันทพนังอธิปติมหาราชัยยัสสิโสปุตตาปิตสาภาหะโวอินทะนามามหาภรอิทิมโตทิมโตวันนาอุนโตยัสินโนมธัมนาปิกำมุงกุณังสัมติงวะนังทักกินันจะตทิสังราชาวิรุณหะโวตัปัสสติกุมพันนังอธิปติมหาราชัยยัสสิโสพุทธาปิตสาภาหะโวอินทะนามามหาภรอิทิมโตทิมโตวันนาอุนโตยัสินโนมธนนาปิกมมุงงงคัััสต ปัจฉิมันจะที่สังราชวิรูปโขปัสสะติณนาคณังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิสสะภาโวอินทรนามาภะไรทิมโตติมโตวันะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาปิกรรมพื้นังสมติงวะนังอุตตรันจัดที่สังราชกุยโลตปัสสะติยคณังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิสสะภาโวอินทรนามาภะไรทิมโตติมโตวันะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาปิกรรมพื้นังสมติงวะนังปุริมะที่สังท้าตรัตโทติกินีนาอุลุนหกโกกปัจฉิิมนอุุลโโโขยว กุเบโลอุตลังที่สังตะโลเตมหาราชาสมันตาจัโลทิสาทัตละมะนาอาตสุวะเนกาปิลาวัทเวเจสังมายวิโนทาทาอาคูวันจานิกาทธรรมายาคุติจุเวจิจุวิภูจวิภูโตสหะจันทะโนกามาเซโตตะกินนุมมทุนิมัตุตะปันโรปามัญโยตะเทวสุตโตจะมัตตลิจิตตะเสโนจะคันรัพโหนโรราชาชนโสโพ อาคูจัสศิโคเจวะติมภะรูสุริยวัชชะสัยเจตันเยจารัตนโคันทภาสหะราชุพิโมธมนาปิกมุกขุหนังสมติงโกนังอาทาคุณนภสานาคาเวสลาสาจตจการคำรัศตลาอาคูปยาคาสหะยาสิพิยามุนาธารัตฐาจะอาคุนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคถุพคัสมติงโกนังเยนาคราเชสาสาธันหะรติจิพาธิชาปะคีวิสุทธัจจขูเวหายาสาเตวนามชปปตาจิตตลาสุปนาอิติเจสนามาอวยยันตาธา นาครา,าชานามัสสิสุปนตโตเข็มามัการสิปุทโธสันะหหิวารจาหิวบหะยันตานาคาสุปนาสุมากัรสุทังชิตาชิระหะเทนะสมัมพุทังสุลาสิตาพาตโลวะสาวะเศติฐีทิพนโตยัสสินาาสาาโนการักัญชามาหาพิสมาอสุลาธานะเวฆาสาเวปจิติสุติจิตจัปะหาราโทนะมโจีสหะสัตตจัปริปุตานังสัพเพเวโรจานามักกาศในตวาภาลิงเสน,น,นลาลหุปัตมุงลหุพัฒมุปะกมุงสัมโยธานิพันติคุณังสัมปติงวะนัง อาโปจเทวาปัตวิจเตโชว,วายโยตถา,าคมุงวะรุนาวลัาวลุนาเทวาโสโมโจยะสาสหะเมตตากุณาไกากะอาโปเทวายะติโนโทัเตเตสะทักยาสะเปนานันทไวโนโอ,อิที่มันโตติมันโตนะมันตุนีต่สิโนโมธรรมานะคมมุงกุณังสามติกุณังเวทูจเทวาสาอะริจะอาสามาจันตุเวยะมาจันทสุปนิสตเทวาจันทมาคูบรักิตาสุยสุปนิสตเทวาสุริยะมาคูรักิตานักจันิบรักกิตวาอาคูมันทวะราหกาวัตุนังวัตถวรสเถโทตะโคบะครับลินัตโธ ท้าเตเตระท้าถาขยะสรรพน,น,นันนาวัยโนอิทิมันโตติ่มโตวันนาวันโตยาสินโนมุทมานาพิกรรมพิฆนังสัมปติ้วะนังอะทาคูทาคูเทวาชลาลามาสิขาหรือว่าอริตกาตะโลชาจะอุมาบุพานุภาสิโนวะลุนาธาธรรมาจตุตาใจเนชิกาสุริยะลุจิระอาคูอาคูวาสสาวนิสิโนท้าเตเตระท้าถาขยะสรรพนันนาวัยโนอิทิมันโตติ่มโตวันนาวันโตยัสินโนมุทมานาพิกรรมพิฆนังสัมปติ้วะนัง สมานามหาสะมานามนุสสมนุสุตตมากิตาปทุสิกาอาคุอาโคมโนปทุสิกาอะทาคุหะละโยเทวายเจจเรตวะสิโนปาระคามหาปาราคาอคุเทวายัสินโนทัตเตเตตาถากะยาถเปนนันาไวโนอที่มันโตติมันโตวันละมันโตยัสินโนมุธวนาปิกามุขึ้นหนังสัมมติงวะนังสุกกาลุมะหาอาลุณาอาคุยคณะสาราหะโอทาตระคายหาปามุขอุเทววิจคนาสัทธามัตตาหาตักขะทามิสกายเจยัสินโนทันนัยังอาคาปิชนโยทิสาคุยว่าสติ ตศเทเทธาภริยาทพินันนรวิโนที่มันโตที่มันโตวันนมันโตยัสินโนมธรรมนาปิการมังคุณังสมบทิงกุณังเคมียาตุสิตายามากันตกาตะยัสินโนสัมพิตการามาเทธาจตินามาจะอาสาวานิมานาติโรนิมานะนิมานะรัติโนอาโคอาราโคปาลานิมิตาทศเตเทธาภริยาทพินันนรวิโนอที่มนโตติมนโตวันนมนโตยัสินโนโมธรรมนาปิกามมังคุณังสัมบทิงกุนัง สัพเทเทเสวีนิกายาสัพเทนังนารวิโนนามันวะเยนะอากคันจุนเยจันเยสาธิสาสหะปวุทธชาติมกิลังโอคตินะมะนางสวังทักเคมวคจลังนาคังจันทวัสิตตติตังสุภระหามาประมตโตจตุปไตทิมตโตสาสนังกุบโลติโสจารสมาคคุนติงุนังสหัสพรามะโรกานังมหาพรามาริตติวปปโนจิติมันโตพิสมักายโยยัสสิโสทัเสสะอิสระอาโคปเจกวะสวัตติโนเตสัจามัชโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจาสเพวิเกเตสิเตเทเวสภรมาเกมันลเนะอภิกรรมมิปัสสะกันนะหัสะมันทียังเอตะกันนะหะทะพันธะราเคนะปันธะมัตุโบสมรมตาบริวาเดทะมามอุติทะปุตินังอิติตัตตะมะหาเซโนกันนะหะเซนังอภิสยิปะนินาตาละมหาตะสลังกตวนะเพราวังยถาพุทธโศเมโคนะยันโตสวิจุโกตัถาโสรปุถาวัตติสังพุทโธอาศัยยังวะเสตจะตัจจะสัพพังอภิญญา ยะวะวัิตาวานะจักุมาตโตมติสัทธาสาวเกสรเนลระเตมรัสนาเปีตาเตวิชาถาปิกโบเตจะตอาตปะมกรุณสุวาวุทธัสสารนังวีตระเขปบปะกมุงเนสังลมิปโลมัมปิอิชยุงสเปชนาตสังขมาวิจติตายัตสิโนมรัติสหกุเตหิสาวกาเตชนิสุตาติหกปจุลทะยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสา ละตันตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทิเทวานารายปะระเมศราสิทธิภระหามาจะอินทาจะจัตโตโรกาคัมพีรักขกาสมุทาภูตุงขังกาจะสพรหมะชยปสิทธิพรนตุเตชยยะชยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชยยะชยยะฆะนลัตนลละนิสัยนิไรใสเสนามิลราชพลนรชีชยยะชยยะคัมพีละโสภีนาคินทนาคีปีศาจักภูตะกาลีชยยะชยยะทุนิมิตราโรคีชยยะชยยะสิงคีสุธาธานามุกชา ชยยะชยวรุณะมุขสาตาชยชยจัจปาทินาขะคุักขันธกชยยชยยัขจคนัตตุรงสุกะระปุชงศีห้าพยัคฆตีปาชยะชยะวรุณะมุขยาตาคิตะคิตะเสนาลีปุณะสุทินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยทธรณีตะเลสทาสุชยชยยชยะธะธะธรณีสารตินสทาชยะชยยะ มังกราชรัตยาภวเขชยยชยะวะรุณยักเขชยชยะลักขเสสุระูุชเตชาชยยชยะพระหามะเมนทกนาชยชยะราชาธิราชาชัยชยยชยะปัตถวีนสัพพังชัยชยะอารหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชยชยะมเหสุโลหะระวันลินเทวาชยยชยะพระหามาสุรโขชยยชยะนาโควิรุณหะโกวิลุวิโรปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนตเตโยจักวิโลวะรุโนปิจะอิก จะอคิวายโยจะปาชุนโฮกุมารโรทะรัตโกอัฐาระสะมหเทวาสิทธิตาปัสสะอาระโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโอปนตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะสะปาโรจะชยะกรรมเอเตนะชยนะชยโสธีวันตุเตเอเตนะพุทธเตเนะโหตุเตชยมังครังชยปิบรสัสสิมโตอะยังมารสัจปะปิมโตปราชโยโคสยามุติมเตมุทิตาชยตถา พ,พระหมะคณามห ah ิสโนชัยโยปิพระสัิริมโตะยังมารัาจะปปิมะโตปราชโยโคมารัษจปปิมะโตปราชโยโคสยามพธิมเตปปโมทิตาชยตถาอินทะนาเมสิสโนชัยโยปีพระสัิริมโตะยังมารัาจปปิมะโตปราชโยโคสยามพธิมเตปปโมทิตาชยตถาเทวคนาเมสิสโน ชายโยปิพระศาสดิมัโตอายังมารัชจักรปปิมัโตะปราชโยโคสยามปจิมเตปโมทิตาชยตตาสุปันนะฆนาเมทิโนชายโยปิพระศาสดิมัโตอายังมารัชจักรปปิมัโตะปราชโยโคสยามปจิมเตปโมทิตาชยตตานาคะฆนามะเฮสิโนชายโยปิพระศาสดิมัโตอายังมารัชจักรปปิมัโตะปราชโยโคสยามปจิมเตปโมทิตาชยตตาสัพะระห์มะฆนา มหิสิโนชยันโตปริยามูลเลสักยานังนันทิวันณโนเอวังตวังมิเชโยหหิชัยสุเชมังคเรอปราชิตปังรังเกสีเสปทาวิโปคาเรอภิสัยเกศสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทะสีสุนักขตังสุมังคารังสุปะพาตังสุติตังสุขโนสุมุหโตจัสุยิถังพระหามะจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิจเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะละพันตเถปทักขิเน เตอฏฐรัตถาสิจาวิรุณหะพุทธศาสนาอโรคาตุกิตาโหธาสหะสับเปหิยาจิพิสระสุปนโตเยเทวะอจมินทานนอธิคตาธีคายุกาตุตาหงโตติกิตาหงโตสัพทาลรักขันโตสัพพะสตานังรักขันโตชิณาสานังยาปจิปัตทะนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปบวัตสันตุวัดสังวัสาวะราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทาลรกายสุขังกิตาสุขังอาหันตุ ยะถาระหังเบ,บทปวสธรรมะนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัม,มยังพะควาสาวะที่ยังพึหารติเชตวะเนอานากาเป็นติกัะอาระเมตนัลโคพะควาพิกขูอามันเตสีพิกโวติภะทันเตติเตพิกขูภะว,วัตโตปจจุสุพะควาเอตัทโวจะ อุปาทาวะกุเวตตะคตะนังอนุปาทาวาตะทักตะนังทิตาวะสาธาตุธรรมันทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขระอนิจจติตังตถาคตโตอภิสาวุชิติอภิสาเมติอภิสาวุชิตาวะอภิสาเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐาปิติวิปัสติวิภัชติอุตตนิกโรติสเปสังขราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาถาถาุตธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังราทุกขติตังตถาคโตอภิสัพพุชติอภพิสัเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัเมตวาอจิคัตติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิมัชติอุตตนนีเกโรติสเปสังราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาถาถาุตธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิ สมุทติอริสัมเณติอภิสัพุทธิตวาอภิสัมเณตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทภเปติวิวัตติวิภัชติอุตตนิกาโรติสเปธทมาอานัตตาติอิทธรมโวจพควาอตามนาติพิโคภาวโตภาสิตังพินันตุนติแปดสลกโสภเทกาลตกราอาติตังนานาวาขเมยยะนับปักสังเขานักตั้งบุคคลไม่ควรตามคิดถึงถึงล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ไม่พึงมาวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถา,าตีตามมาเห็นนันตังอปะตะจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งในอนาคตก็ยังไม่มาปจุปตในจะโยธรรมังรัทธาทัทวิปสัสสติอาาัตถิลังสังขป,ปังตังวิธามนุปโยเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเพฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้มเงอนเงันคอนแคนเขาควร่าคนที่ยันไว้อัจเจวากิจจะมาตปังกฎัญญัมรังสุเวลความเพียรเป็นกิจท,ที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมพรุ่งนี้นะหินอสังคารันเตนะมะหาเสนนามัจุนาเพราะการเพียรต่อมัจจุราซึ่งมีเสนนามากจะไม่มีสำหรับเรา เอวังว,วิหาริมาตาปิงอโหารัตตะมะตันนิตังตังเวปเทกะระตโตติทันโตอติคเตมุนีมุนีผู้ทึงบย่อมกล่าวเรียกคุณความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกดคด้านทั้งวันและทั้งคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมก้าวประเสร,ริฐธ,ธรรมะสังเวขปัจจเวคณะ สัพเพสังาราอานิจจาสังขารขึ้ร่างกายจิตใจและรูปทำนาทำบุญทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังารทุกขาสังขารขึ้ร่างกายจิตใจและรูปทำนาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตของชีวิตเป็นของ อัลเราจะพึ่งตาเป็นแทะมรณะปริโยธานางเมชีวิตต่งยุวของเราเป็นความตายที่ถูกลอกชีวิตต่งเมอานิย้ะต่างชีของเราเป็นของไม่เที่ยมมรณะนงเมนี้จะตัางความตายของเราเป็นของเที่ยมวัดคนที่งสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโนคัมปัสศจากวิญญาณชนโทอันก็ทิ้งเสร็จแล้วอจิเสสติจากนอนทับปัจจวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกะลังอีวะประดุดังว่าทำไมละทันเฟินเนี้ยละถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัจจะสังขารังังขัรทังหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวัจจะทำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเ่ิมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานนี้รูปันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสุโมโขความเข้าไปสงบสังขัรทั้งหลายเป็นตกย่างยิ่งสเปสตามารันติจะสังขันทังพวงกำลังายอยู่มันสุขจับมริตเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายจเทวหังมริสามิเราก็ตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทิเมเอทะสัคตโยความสงสัยในความตายนี้ความตายนี้ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย สิบประส่วนเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันโตสุนันโตพลโตเยเทวะอัศมินทานในอธิคตาติคาุกิตาของโตสุกิตาของโตทุกขาขบุญจันโตมาตาปิตาสกิตาของโตทุกขาบุญจันโตสัพเพยาติกาสกิตาของโตทุกข์ ทุกขาปม letter letter like <functions> ุตจันตตสเพอะยาติกาสุกสิตาของตัวทุกข่าปมุตจันโตสเปเพปิสาสเพเพยะขาสเพเพเปตาสกิตาของตัวทุกข่าปมุตจันตตสเพอพอาจารยยุปับชายาสกิตาของตัวทุกข่าปมุตจันตตสเพเพนักขตาสกิตาของตัวทุกข่าปมุตจันตตสเพเพเทวาสกิตาของตัวทุกข่าปมุตจันตตสเพเพสามมตินังสมิชนตัวโว สิบเอ็ดบทสวดมุทารุปทวดนะโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติ <c oughs> ปะกวะสิบสองปฏิทานาคาถายาเทวตตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลปฏิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทานเนะพะวันตุเตพะว,วันตุปูชิตาโสทิงกะโลเททะวิหารมัททะเลเทลาจัมมัชานาวกาจิปิคโว สลามมกาธานาปาติวปัสกาคามาจะเทสานิคัมมาจะอิสลาสัมปารัปุตาสติตาพอดุเตฉลาปุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสถชตาอัฏฐโบปะปาติกังนินญาณิกังธรรมวรังกิจจเตสัพเพปิทุกขัสการตุตุสังขยังธาโตจิรังสตังธรรมโมธรรมทะราจะปุคาราตโกโหตุสัมะโคะอัฏฐายาจิตยาจะอัมเหราคันตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปะปุญญามะเมริยาปเวทิเต ประสานนาหนาตัวสัพเพปิปปานิโน,โนพุทธตัทเีตัมมาทารังปวิชันโตกาเลเทวป,ปวัสสตุวุทิภาวายาสัจนังสาริถังเนตุมิชันิงมาตาปิตาจะจะ,จะอัตตะราชานิจังลักขันติปตุตะกังเอวังธรรมเมนะราธโนปชังลักขันโตสัพพทาสิบสามเทวตาอุยโยชนะคถาทุกขปัตตาจะนิทุกข,ขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตา แตนิโสกาของตัวสัพเพปิปันนโนเอตวตาจะอามิเหตสัพพะังบุญญาสัพพังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติธิยาทานังทัตันตุสัตติยะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาปิฏตาโหตุขันตุเทวตาขตาสิบสี่สมังคตฎคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพปเทวตาสัพพพุทธาลุภาวนาสติของตัวนี้รันตะลังของตัวสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพระเทวตาสัพปธรรมานุภาเวนาสติของตุนี้รันตะลังของตัวสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสสาปเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสวิวสีหุนโตนิรันตรังสภีพุทธาพระรัตตาปจิกนันติยังพระลงังอาหันตานันเจตเตชนะละขังปณิมิสัพพโสสภีพุทธาพระรัตตาปจิกนันติยังพระลังอาหันตานันเจตเตชนะละขังปณิมิสัพพโสสภีพุทธาพระรัตตาปจิกนันติยังพระลังอาหันตานันเจตเตชนะละขังปณิมิสัพพโสสภีพุทธาพระรัตตาปจิกนันติยังพระลังอาหันตานันเจตเตชนะละขังปณิมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปติมาปจิกน,นันจิยังพลังอาหาันตานันตเจิเจนะละขังปรมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปติมาปจิกนันจิยังพลังอาหันตานันตเจิเจนะละขงังปรมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปติมาปจิกนันจิยังพลังอาหันตานันตเจิเจนะละขังปรมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปติมาปจิกนันจิยังพลังอาหันตานันตเจิเจนะละขังปรมิสสะปโสสัพเพพุทธาพระปติมาปจิกนันจิยังพลังอาหันตานันตเจิเจนะละขังปรมิสสะปโส ด้วยอำนาจแห่งบุคคลสนที่ข้าว่าได้ส่วนพระพุทธมนต์นี้ข้าเจ้าขอน้อมเก่าที่ถวายเป็นพระเจ้สมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าเศรษกิจพระบรมเทนีนาพระบรมราชพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวดสอนคันคาไลและนางวุญญยังพุทธายายของข้าพเจ้าขอที่สมแห่งบุคสนนี้จงเป็นสลับสีมงคลจงเป็นสลับสีสับสีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอะไรทั้งปวงให้มีแรงได้ด้านเศิจมั่นคงเป็นสมาชิกชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากแยกจนขอยายได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจิสมาทิตต like um like like so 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 ิ์ตั้งมั่นในพระธรรมวจีแห่งองสมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดชรงอยู่ด้วยความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพดุร้าทั้งหลายผู้ได้นมโมทนาทารุการในบทสนนี้โปรปสิิทธ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลประสุวรรณมงคลพระพิทาเจ้าสีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวลงถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมเละได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทศ 你看。Yeah.